อืม อืม นักศึกษาครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาซ่อม ซ่อมคอมอ่าซ่อมแอร์กันนะครับตอนนี้อาการเสียงวันนี้คือ เครื่องมาทำงานปกตินะมันเย็นแหละ แต่อะไรครับมันนั้นมีเสียงดัง ตืดตืดเลยก็คือตอนนี้เรามาดูนะครับ มันจะมีแหวนรอง คอมเพรสเซอร์อยู่สามตัวนะฮะตัวนี้ก็คือนะฮะ มันเสื่อมยางมันเสื่อมเดี๋ยวก็จะจับดูนะ เนี่ยนะฮะ คือเวลาคอมเพรสเซอร์มันทำงานอะมัน ยางมันเสื่อมมันก็แหละมันไป สะเทือน อ่ามันก็แหละดัง อ่าตัวนี้อยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เสื่อมเห็นชัดเลยนะครับตัวนี้ไม่เป็นไร ไอ้ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ส่วนนู้นอ่าตรงนู้นเลย นี่เดี๋ยวเราเรามาเรามาดูตัวนี้นะ อ่าจะเป็นของยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชินะ สลิม อ่าแล้วก็ถอดออกมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาดู อ่าไอ้นี่คือแล้วนะผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ข้างไอ้คอยเย็นเนาะ เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยเป็นคอมที่บ้านนะครับเป็นแอร์ที่บ้านเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลยดีกว่า นะฮะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนสามตัวเลยดีกว่าเนาะ อ่านี่คอมก็ทำงานอยู่นะเย็นอยู่ อ่าบางที คอมเพรสเซอร์มาทำงานแล้วก็มันนะฮะสะเทือน เดี๋ยวจะมาถอดจะดูดิ นะฮะ อ่านี่เป็นพอแล้วไอ้ heavy duty ไม่ใช่ลิมนะฮะไอ้ heavy duty มิตซูบิชิ เซอร์นี่ก็มีนะ มีเช็คดูมีน็อตมีอะไรไหม นะนอนไม่ได้เลยอ่ะ ดังอ่ะ นะครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับ อ่าตอนที่นะฮะลูกยางมันทรุดเนาะ นี่นะฮะ ลูกยางตัวนี้มันเป็นอะไร อ่า ตรงตรงตัวนี้นะฮะนี่ เนี่ยทรุดเลยเนี่ย น็อตโผล่เลยอ่ะ เดี๋ยว จะมาลองดูสิ เรามาลองดูใช้ยางแท่นแอร์เนี่ยลองดูนะ ครับเดี๋ยวก็จะใช้ยางแท่นรองแอร์นะฮะ นะนี่มันเป็นยางนะตัดออกนะฮะตรงนี้มัน น็อตมัน น็อตมันไอเนี่ยมันเสียละ จะมีน็อตโผล่เข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวจะใช้เราจะตัดเราจะลองดู ลองสองด้านเลยเนาะ เอาละครับนักศึกษานักครูก็ได้นะฮะอันนี้เป็นยางรองแท่นแอร์เนาะ เนี่ย ของเดิมมันนะที่มันเสียแล้วนะครับนะครูก็ได้ตัดตรงนี้แหละ ใช้มีดตัดนะ ตัดตัวนี้ตัวหนึ่งนะตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัดนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะก็เอามาลองดูดิ นะก็มาหนุนตัวนี้ นะครับหนุนตัวนี้เลย นะเวลามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนยากตัวนี้นะฮะมันต้องมันต้องอะไร ตัดท่อแอร์ออกอะ เราจะหนุนตัวนี้ตัวหนึ่ง นะตัวนี้ก็มันทรุดลงไง นะลองมาเปิดดูที่ใช้ได้ไหมเนี่ยมันทรุดอยู่เนี่ย นี่นะ ส่วนตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่นั่นนะกูก็หนุนดูที่ นะ ขยงขยมดูที่น่าจะใช้ได้มั้งเนี่ย แล้วก็มาติดตรงนี้ อ่าคือเวลามันเปลี่ยนเนี่ย น็อตตัวนี้ก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยประคองไว้เฉยๆนะ เป็นน็อตยาวเนาะ ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเวลาถอดต้องถอดทั้งหมดเลยเนี่ยยกออกไปเลย นี่ไอ้ส่วนตัวนี้มันจำมันแต้มไว้ ตัวนี้มันแต้มไว้เนี่ยตัวนี้ยึดติดกับฐานแท่นเลย อ่าเวลาจะยกออกไปมันยกออกไม่ได้นะมันจะต้องแล้ว ต้องใช้นะต้องตัดท่อตรงนี้นะตัดท่อตัวนี้นะต้องเชื่อมใหม่อ่ะ ก็ลองใช้อย่างนี้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูสิ อ่ะอันนี้นะครับครูก็ได้ประกอบแล้วนะครับนะในการเปลี่ยนนะฮะ ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วนะก็เอายุกยางเนี่ยมาเสริม เสริมตรงคอมเพรสเซอร์นะครับตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ เสริมเข้าไปตรงนี้ เสริมเข้าไป เนี่ย พยางเนี่ยเสริมเข้าไปสองด้านเพราะมันทรุดสองด้าน ไหนที่ไม่ไม่ ไม่ออกมานะครับมันยกมาไม่ได้เพราะว่ามันติดตัวนี้ ติดพวกท่อ อ่ามันจะต้องรู้สึกจะต้องตัดท่ออ่ะ อ่ามันก็จะยุ่งยากเนาะ อ่ายุ่งยากลองเสริมดูใช้งานตอนที่มันใช้ได้ไหม นี่เดี๋ยวเรามาเปิดลองดูเนาะ มาเปิดลองดูเนาะ อันนะครับตอนนี้นะครับนะคอมก็ได้ทำงานแล้วนะ นะ นี่นะฮะนี่ก็ เสียงเบาลงเลยเนี่ย ที่ลองไว้นะครับ ยางรอง อ่านี่ก็โอเคนะฮะไม่ดังแล้ว อ่าน่าจะใช้ได้นะ นี่นะฮะ แอร์ก็มาแล้วเย็นแล้วนะครับตอนนี้ คอยเย็น คอยร้อน เครื่องก็ทำงานแล้วนะฉีดน้ำยาอยู่ ก็ลองใช้ดูก่อนเนาะ อ่า ลองใช้ดูก่อน เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดอะนะมันใช้เวลานานนะ เอาวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับรักษาคุณในความรู้มีมากกันน้อยนะฮะ นะครับตอนนี้นะครับก็คือนะฮะที่ครูได้เสริม เสริมไอ้ลูกยางนะลูกยางรองแท่นคอมแอร์น่ะ ไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับนะก็ เอามาเปิดประกอบแล้วแล้วมาเปิดดูที่ปุ๊บก็โอเคนะครับก็ใช้ได้ นะ ก็ไม่ดังมากเท่าไหร่ อ่านะ อ่านี่เป็น ของมิตซูบิชินะ เก้าพัน บี ที ยู อ่านี่ก็โอเคไม่รู้จะใช้ได้นานหรือเปล่าไม่รู้ นะก็ใช้ได้ลองใช้ดูก่อนเนาะ อ่าเวลาจะถอดออกมาเนี่ยถอดออกยกมามันต้องแล้วมันต้องตัดท่อด้วย ตัดท่อต้องเติมน้ำยาอะไรใหม่ด้วยก็แบบยุ่งยาก อ่านี่ก็ทีแรกก็ เสริมอันนี้ไว้นะกันมันสะเทือน อ่า อ่า body จะมีปัญหาบ่อย อ่าทีแรกอ่ะเอ๊ะเป็นอะไรนะนี่พอกูใส่ไปนานแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ยางรองแท่นตัวนี้ แท่นเครื่อง อ่า เอารักษาวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ